ปลาแล้วปลาปลาหม้อตัวนึง อืมนี่
สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคุณป้าปลูกกวนกลิ้งนะครับวันนี้ก็ป้าทุกคนมาดูใจดักปลากันแล้วนะครับผม ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะครับไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับผมวันนี้
เอ็ดไม่มีโฟงนะครับแต่ว่าน้ำไหลอยู่ ไม่มีโฟงน้ำ หามีตัวนะครับผม ปลาแล้วปลาปลาหม้อตัวนึง ได้ปลาหม้อตัวเดียวนะครับวันนี้ ลูกนี้ดักตามร่างลูกเล็กไม่รู้มีตัวไหมนะครับผมเล็กว่าไม่ได้นะครับลูกนี้ อ่าปลาหม้อหนึ่งตัวนะครับ <coughs> ได้เป็นปลาหม้อหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่แต่ใดนะครับขนาดที่เด่นกลึง เลยยาก นี่นะครับ มาดูใจลูกตีร่ามกันนะครับผม เมื่อวานที่ผมว่าจงช่วยนะครับแต่ว่าไม่มีตัวนะครับเมื่อวาน เดี๋ยวมาดูดูวันนี้กันนะครับ ใจมีดินนะครับผม ใจมีดินวันนี้ อืมมีมีตัวนะครับผม ได้ปลาโจรหนึ่งตัวปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ ได้เปิดอีกสองตัวนะครับผมลูกนี้ เดี๋ยวไปดูลูกโตไปกันแล้วนะครับผม ลูกนี้ก็มีตัวนะครับผม นี่ขึ้นฟองอยู่ ไม่รู้จะเป็นปลาเลยนะครับ ปลาโจรนะครับผม ปลาโจรหนึ่งตัว ตัวไม่ใหญ่นะครับ ลูกนี้ไม่รู้มีตัวมาเห็นมันมีฟองน้ำอยู่นะครับ เป็นใจตาท่ามเด่นกลึงนะครับผม อ่ามีนะครับผม อืม ปลาโจรหนึ่งตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ไหน นี่นะครับ ได้เปิมปลาโจรมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวมาเล่ลูกทุดใต้กันนะครับ แต่ว่าลูกทุดใต้ก็ไม่มีฟอง แต่ว่าด้วยนะครับลูกนี้ นี่ เป็นโจง เป็นโจงใต้ต้นไม้ร่ม ช่วยมากนะครับลูกนี้ ผมว่าถึงวันนี้ไม่ได้วันหน้าอาจจะได้ตัว โอ้มีนะครับปลาหม้อหนึ่งตัว ปลาหมอหนึ่งตัว แต่ว่าไม่เอานะครับผม ตัวไม่ใหญ่แต่ใด ผมไม่ค่อยว่ายนะครับส่วนมากผมจะปล่อยติงปล่อยเต้าว่ายติดอู้นะครับผม อู้จะก้าวไปกินปลา ก็ดูเตยหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูปลากันที่บ้านนะครับผมว่าจะได้ทักตีเก่งไหมนะครับ
ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ได้ไม่มากนะครับผม ดักใส่เล่นๆไว้เจ็ดลูกนะครับ ก็ได้ปลาดุกหนึ่งตัวปลาโจนร่องตัวแล้วก็ปลาโม่ร่ามตัวนะครับผมเท่านี้ก็ได้ตีเก่งแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ วันนี้ผมเอาปลาที่ได้จากการดูใส่ดักปลาเอามาทำเมนูชูจี้เครื่องทิมเองแบบไม่ใส่กะทินะครับผมนี่นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับผมแบบบานๆนะครับเมนูนี้หอมเครื่องมากๆเลยนะครับผมช่วงนี้ฝนยังตกไม่มากก็ดักใส่แก่นี่ก่อนนะครับผมโปรได้กับข้าวอย่าลืมฝากติดตามจงวิธีคุณป่าปลูกกวนกลิ้งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม